วันนี้เวลา 17:29 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการพระราชทานน้ำหลวงสรงศพหม่อมเจ้าภีศเดช รัชนี โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ หม่อมเจ้าภีศเดช รัชนีประสูติเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2465 ทรงเป็นพระโอรสในพระราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัสกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์และหม่อมเจ้าพรพิมลพันธ์วรวรรณรัชนีจึงทรงเป็นพระราชปนัดดาทั้งในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 และพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว และมีพระเชษฐภคินีคือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิต ที่สำคัญท่านพีทรงเป็นเจ้านายสายบวรราชสกุลองค์สุดท้ายที่ประสูติในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ที่ทรงพระชนอยู่ หม่อมเจ้าภีศเดชทรงศึกษาที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ก่อนเสด็จไปทรงศึกษาต่อที่วิทยาลัยดัลลิชประเทศอังกฤษ ทรงจบการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านประวัติศาสตร์กฎหมายและเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้เสด็จกลับประเทศไทยเข้าทรงงานที่บริษัทเชลแห่งประเทศไทยตำแหน่งผู้จัดการด้านโฆษณาและทรงลาออกมาประกอบธุรกิจและได้ถวายงานในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยเฉพาะในการสนองพระราชดำริด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวไทยภูเขาและป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยการส่งเสริมให้ปลูกพืชเศรษฐกิจสร้างอาชีพที่ยั่งยืนโดยทรงมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนพระราชกรณียกิจและพระบรมราโชบายในการดำเนินโครงการหลวง นอกจากนี้ทรงได้รับการถวายรางวัลปราชญ์เกษตรของแผ่นดินสาขาปราชญ์เกษตรผู้ทรงภูมิปัญญาและมีคุณูปการต่อภาคการเกษตรไทยปี 2554 จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยทรงมีผลงานโดดเด่นและมีคุณูปการต่อภาคการเกษตรไทยโดยส่งเสริมการปลูกพืชเมืองหนาวแก่เกษตรกรบนพื้นที่สูงทดแทนการปลูกฝิ่นและทำไร่เลื่อนลอยซึ่งส่งผลให้ลดการทำลายธรรมชาติลงและเป็นการรักษาผืนดิน หม่อมเจ้าภีศเดช รัชนีสิ้นชีพิตักษัยเนื่องจากอาการปอดอักเสบติดเชื้อเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2565 สิริชนสาร 100 ปี ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโกศมณฑปฉัตรเครื่องสูงทองแผ่ลวดตั้งประดับ แตรงอน แตรฝรั่ง ปี่กลองชนะ ประโคมเวลาพระราชทานน้ำหลวงสรงศพ และทรงรับศพอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด มีพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมเวลากลางคืนกำหนด 7 วัน ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานของพระบรมวงศานุวงศ์ไปวางหน้าโกศศพด้วย